วันนี้เราจะได้รับฟัง กับเรื่องราวของผลแห่งกรรมที่บุคคลได้สรรสร้างกันเอาไว้นะคะ ค่ะทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์ต่างก็รักชีวิตของตนเองด้วยกันทั้งนั้นนะคะก็เราทำกับผู้อื่นก็เหมือนกับเราทำกับตนเองดังนั้นเราทำกรรมอย่างไร จะต้องได้รับผลกรรมนั้น ตอบสนองไม่ช้าก็เร็ว ค่ะไม่ต้องรอชาติหน้านะคะชาตินี้ก็อาจจะได้รับเหมือนดัง เรื่องจริง ที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ฟังและน้องๆได้ฟังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะกฎแห่งกรรมสำหรับวันนี้นะคะเรื่องบาปตกทอดนะคะ สมัยที่ผมเป็นเด็กอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ก็มีครอบครัวหนึ่ง อยู่บ้านใกล้ๆกัน สามีชื่อลุงพูน ภรรยาชื่อป้าพัน ทั้งสองมีฐานะดี ลุงพูนทำงานอยู่ในองค์กรของรัฐแห่งหนึ่ง ส่วนป้าพันมีอาชีพค้าขาย จึงทำให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ผมจึงชอบไปดูโทรทัศน์ ที่บ้านลุงพูนบ่อยๆ บ้านลุงพูนเรียกว่า เกือบจะเป็นบ้านแรกที่มีโทรทัศน์ เพราะในสมัยนั้น โทรทัศน์เพิ่งจะนิยมในประเทศไทยใหม่ๆลุงพูนขณะนั้นก็มีอายุอยู่ในวัยกลางคนแล้ว แกมีบุตรหญิง2 คน บุตรชาย2 คน โดยคนโตเป็นหญิง ลูกสาวคนโตของลุงพูน ผมไม่ทราบว่าจะบรรยายอย่างไรถูก เธอมีลักษณะครึ่งคนครึ่งสัตว์ ใบหน้าเรียวแหลม ตามร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลตกสะเก็ดเหมือนงู แขนขาเรียวยาว ไหล่ลู่ พูดช้าและไม่ค่อยชัด เดินไม่ค่อยสะดวก บอกไม่ถูกเหมือนคนพิการ ส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นเธอเดินไปไหน เห็นนอนอยู่บนเตียงทั้งวัน ปัญญาค่อนข้างอ่อนเอามากๆชอบร้องไห้เหมือนเด็กๆ โดยเฉพาะหน้าหนาวซึ่งอากาศจะหนาวเย็นเอามากๆเธอก็มักจะร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทรมาน เนื่องจากผิวตามร่างกายจะแห้ง และแตกปริจนน้ำเหลืองไหลออกมาตลอดเวลา ผมเห็นแล้วรู้สึกน่าเวทนายิ่งนัก ผมเป็นคนขี้สงสัยชอบสอบถามผู้ใหญ่ ที่เป็นเพื่อนสนิทกับลุงพูนมานาน พอจะรู้เรื่องและสาเหตุตั้งแต่ต้นพอประมาณว่า ก่อนหน้าที่จะมีบุตร ลุงพูนแกชอบออกไปจับงูตามท้องนามาประกอบอาหารกับป้าพัน ทุกครั้งที่ลุงพูนจับงูมาได้ไม่ว่าจะเป็นงูอะไรก็ตาม แกก็จะนำมาให้ป้าพันเป็นคนลงมือทำอาหาร ซึ่งป้าพันก็สามารถทำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ไม่ว่าจะเป็นการกรีดท้อง ลอกหนังและชำแหละเนื้องู จนกระทั่งนำมาลงหม้อ ลงกระทะ ปรุงเป็นอาหารจานโปรด การกรีดท้องลอกหนังงูของป้าพันแกจะทำทั้งที่งูตัวนั้นยังไม่ตาย เรียกว่ากรีดกันในขณะที่เจ้างูโชคร้าย กำลังดิ้นพลาดพลาดด้วยความเจ็บปวด แต่ป้าพันแกกล้าทำโดยไม่รู้สึกสงสารมันเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่สองสามีภรรยา กินเนื้องูได้ไม่นานเท่าไหร่ ป้าพันก็ตั้งท้อง แล้วคลอดบุตรออกมาเป็นหญิง มีลักษณะดังที่บรรยายตอนต้น ผมก็เฝ้ามองครอบครัวนี้มาตลอด อยู่ต่อมา เธอคนนั้นก็เกิดเป็นแผลร้ายที่ขาทั้งสองข้าง ลุกลามไปเรื่อยๆจนเต็มทั้งขา บางครั้งเธอทนความคันไม่ไหวเกาเสียจนเลือดโชกไปหมด ญาติพี่น้องที่เห็นรีบไปจับมือไว้ เธอก็พยายามดิ้นและจะเกาแผลให้ได้ ลุงพูนกับป้าพันพาไปรักษากับหมอหลายแห่ง ใครว่าที่ไหนดีก็ดันด้นไป และใครแนะนำว่าใช้วิธีอย่างโน้นอย่างนี้ ลุงพูนเป็นต้องทดลองทำกับบุตรสาวของแกด้วยความรักและเอาใจใส่ แต่อาการของบุตรสาวก็ไม่ดีขึ้นเลย ทำความทุกข์ใจให้กับลุงพูนและป้าพันมาก การที่ต้องรักษาบุตรสาวคนนี้ ทำให้ฐานะของลุงพูนแย่ลงเรื่อยๆ บุตรสาวคนนี้ของลุงพูนทำความลำบากใจ ให้กับลุงพูนและป้าพันมานานถึง20 ปี ในที่สุด ลูกสาวลุงพูนก็เสียชีวิตลง อย่างทุกข์ทรมาน โดยที่หมอไม่สามารถรักษาอาการของเธอได้ ผมคิดดูแล้วคงจะเป็นเพราะกรรม ที่ลุงพูนชอบไปจับงูมาทำอาหารกิน จึงทำให้บุตรคนแรก ออกมามีลักษณะเหมือนงู และยังทำให้ต้องลำบากเสียเงินเสียทองจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ในการรักษาอาการป่วยของลูกสาวดังที่กล่าวมาแล้ว ค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่งนะคะที่แสดงให้เห็นว่า ผลแห่งบาปนั้น มักจะย้อนกลับมาสนองตอบต่อผู้กระทำในรูปแบบต่างๆนะคะทั้งต่อตัวผู้กระทำเองหรือว่าบุคคลที่เป็นลูกหลาน ค่ะและนอกจากเรื่องราวเกี่ยวกับผลบาปที่ตกทอดมายังลูกสาวของครอบครัวลุงพูนกับป้าพันแล้วนะคะ ค่ะก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าผลบาปที่ตกทอดเช่นกัน โดยเจ้าของประสบการณ์นั้น ก็คือคุณเกสร ซึ่งขอสงวนนามสกุลเอาไว้นะคะ ค่ะคุณเกสรนะคะได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอให้ฟังว่า ดิฉันเคยนึกสงสัยเสมอว่า เพราะเหตุใดสมัยยังเด็ก ที่บ้านของดิฉันมักจะมีหญิงบำเรอกามที่เราเรียกว่าโสเภณี ในรูปแบบต่างๆวนเวียนกันมาหาแม่อยู่เสมอ หญิงโสเภณีเหล่านี้ มีความต้องการหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ที่แสนยากจนของตนด้วยเหตุผลหลัก จึงมุ่งแต่จะทำงานด้วยการรับแขก ให้ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ จนบางครั้ง เกิดประมาทพลาดท่าตั้งท้องขึ้นมาโดยไม่เจตนา การตั้งท้อง ย่อมเป็นสิ่งกีดขวาง หนทางทำมาหากินของบรรดาหญิงเหล่านี้ พวกเธอจำต้องหาวิธีทำลายทิ้ง นั่นก็คือการรีดลูกออกจากครรภ์ เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรค ต่อการประกอบอาชีพหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตนและครอบครัว ด้วยเหตุนี้เองจึงมีบุคคลที่สถาปนาตัวเองเป็นหมอรีดลูกขึ้นโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม รับจ้างรีดลูกให้แก่บรรดาหญิงโสเภณีเหล่านี้ ด้วยความเห็นแก่ได้ในทรัพย์สิน ค่าจ้างค่าแรง โดยไม่เกรงกลัวหรือว่าละอายต่อความผิด ซึ่งหมายถึงความผิดทั้งในแง่ของศีลธรรม จรรยาอันดีงามและความผิดในแง่ของกฎหมายบ้านเมือง แม่ของดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ตั้งตัวเป็นหมอเถื่อน รับจ้างรีดลูกให้กับโสเภณี ที่พลาดพลั้งตั้งท้องขึ้นมาโดยไม่ต้องการ ถึงแม้ว่าแม่ของดิฉันจะสามารถหลบหลีกเงื้อมือกฎหมายได้พ้น เพราะเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่เคยระแคะระคายในเรื่องราวการทำตัว เป็นหมอเถื่อนรีดเด็กของแม่เลยแม้แต่น้อย แต่เวรกรรมนั้นมีอยู่จริง ดังนั้น ต่อมาไม่นานนัก ผลกรรมที่แม่สร้างขึ้น ก็สนองกลับคืน หากแต่ว่า ผู้ที่จะต้องมารับกรรมแทนแม่ ก็คือตัวดิฉันนี่เอง ดิฉันตกเป็นเหยื่อตัณหาของพวกบ้ากาม ถูกกระทำย่ำยี โดยไม่สามารถที่จะเรียกร้องขอรับความเป็นธรรมให้กับตัวเองได้ เหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นหลังจากพ่อของดิฉันเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง และเวลาผ่านไปไม่นาน แม่ก็หาพ่อใหม่ให้กับดิฉันและน้อง นับตั้งแต่มีพ่อใหม่ ความสุขในครอบครัว ที่พอจะมีอยู่ ก็ค่อยๆลดน้อยลง พ่อเลี้ยงเป็นคนเจ้าชู้ มักแสดงท่าทางกรุ้มกลิ่ม ชอบลวนลามดิฉันเมื่อมีโอกาสอยู่เสมอ แต่ดิฉันก็ไม่กล้าเล่าให้แม่ฟังเพราะกลัวแม่จะเสียใจ สภาพภายในครอบครัว เริ่มก่อเขาไม่สงบสุข ดิฉันจึงขอแม่ออกมาเผชิญโชคชะตาในกรุงเทพ งานที่ได้ทำในกรุงเทพ ส่วนใหญ่จะเป็นงานบ้าน ดิฉันก็ต้องจำใจอดทนทำไปเรื่อยๆ อยู่ได้บ้างไม่ได้บ้าง ครั้งหลัง ดิฉันได้ทำงานบ้านที่บ้านแห่งหนึ่ง นายจ้าง ดูผิวเผินภายนอกก็จะเห็นว่าเป็นคนดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว เมื่ออยู่ภายในบ้าน นายจ้างมักชอบใช้อารมณ์ โดยเอาดิฉันเป็นที่รองรับอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่เป็นประจำ บ้านของดิฉันติดอยู่กับบ้านนายจ้าง ซึ่งจัดทำแบ่งซอยออกเป็นห้องเช่า และดิฉันเองได้พบผู้คนแปลกหน้า ผลัดเปลี่ยนกันมาเช่าอยู่บ่อยๆ จนกระทั่ง มีชายคนหนึ่งซึ่งมีอาชีพรับจ้างขายของมาเช่าอยู่ ตอนนั้น ดิฉันมีความรู้สึกไม่ชอบหน้าเขาเลย เพราะว่าพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา คล้ายคนไม่ปกติ ชอบมาด้อมๆมองๆที่บ้านนายจ้างอยู่บ่อยๆ วันหนึ่งขณะที่ดิฉันกำลังตากผ้าอยู่ที่ระเบียงบ้าน ก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อจู่ๆมีคนเอามือมาอุดปากของดิฉันไว้ จากนั้น ก็พยายามลวนลามในขณะที่ดิฉันเองก็พยายามดิ้นรนขัดขืน แต่ก็สู้เรี่ยวแรงของเขาไม่ได้ ดิฉันถูกชายคนนั้น กระทำย่ำยี แล้วชายบ้ากามนั้นก็หายไป ในความคิดของดิฉันตอนนั้น ใจหนึ่ง อยากจะไปแจ้งความ แต่อีกใจหนึ่ง ก็เกรงความอับอายที่จะเกิดตามมา เพราะถ้าแจ้งความ ชาวบ้านก็คงจะต้องรู้กันหมด และดิฉันจะไปไหนมาไหนอย่างไร ดิฉันจึงเก็บความลับนี้ไว้เพียงคนเดียว แต่ความลับของดิฉัน ก็ไม่สามารถปกปิดไว้ได้อีกต่อไป เพราะหลังจากวันนั้นมา3 เดือน ดิฉันก็ตั้งท้อง และการตั้งท้องเพราะถูกข่มขืน ทำให้ดิฉันต้องตัดสินใจไปทำแท้ง โดยมีแม่เป็นผู้ลงมือทำให้ วิธีการทำแท้งในครั้งนั้น มันทำให้ดิฉันได้รับความเจ็บปวดทรมานมากที่สุดในชีวิต แม่ใช้วิธีเพื่อทำลายชีวิตของเด็กในท้อง จากนั้นก็จะใช้เครื่องดูดออก ซึ่งก็แน่นอนว่า มันทำให้ดิฉันตกเลือด ชนิดน่ากลัวสุดกำลัง ส่วนแม่ ก็ทำไปร้องไห้ไป เพราะกลัวว่าดิฉันซึ่งเป็นลูกแท้ๆ จะได้รับความเจ็บปวดและเป็นอันตราย ความรู้สึกของแม่ ก็คงทรมานไม่แพ้กัน เพราะหากดิฉันเป็นอะไรไป นั่นย่อมเท่ากับแม่ เป็นผู้ฆ่าดิฉันด้วยมือตัวเอง ดิฉันเกือบเสียชีวิตจากการทำแท้งในครั้งนั้น และเพิ่งรับรู้ด้วยตัวเองว่าการทำแท้งนั้น มันเป็นภาวะความเจ็บปวดที่สุดแสนทรมาน จนเกินกว่าจะทนไหว ดิฉันเชื่อว่าการที่ชีวิตต้องมาเผชิญกับความเจ็บปวดปางตายครั้งนั้น ต้องเป็นเพราะผลกรรมที่แม่เคยทำไว้ เพียงแต่ผลกรรมแทนที่จะตกแก่แม่ กลับมาตกกับดิฉันเป็นผลบาปตกทอดที่ทำให้แม่รู้สึกผิดไปชั่วชีวิต เรื่องราวของคุณเกสรเธอได้บอกมาว่าเป็นความจริงซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตหนึ่งของเธอเลยทีเดียวนะคะ ค่ะผลกรรมทั้งหลายแหล่นะคะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผู้คนมากมายที่เราได้นำเสนอให้ท่านได้รับฟัง ค่ะก็คงจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับเด็กๆน้องๆเยาวชนนะคะค่ะการที่เรา ทำตามคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่นั้น หวังดีกับเรา มากกว่าบุคคลอื่นนะคะฉะนั้นจึงควรเชื่อฟังท่านค่ะและการประพฤติอยู่ในหลักของศีลห้าก็จะทำให้น้องๆรอดและปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ ค่ะและทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้ก็ล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ต่างคนก็จะต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน เพื่อให้ชีวิตมีความสุขด้วยการไม่เบียดเบียนกันและกันนั่นเองค่ะ